สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับ ตอนนี้ฮะผมยังอยู่ที่ร้าน ซี เอส ซี Shop ในส่วนของโลตัสแม่สายเชียงรายครับก็มีคุณเนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามมาเนาะว่าเฮ้ยพี่เท็ดดี้ครับในส่วนของโทรศัพท์มือถือที่ราคาประมาณสัก สามสี่ พันน่ะมันมีตัวไหนที่น่าเล่นน่าสนใจมั่งไหมครับก็เลยเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องมาทำรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูครับก็เลยวันนี้มาที่ร้าน ซี เอส ซี Shop ครับแล้วเราก็เจอโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ realme รุ่น C สาม ครับทีนี้ฮะในส่วนสเปคทั่วๆไปก็หาดูได้ง่ายเนาะวันนี้เท็ดดี้จะมาแนะนำในส่วนของการใช้กล้องหน้ากล้องหลังต่างๆแล้วก็สเปคคร่าวๆของเจ้า realme C สาม กันครับ จากที่เราไม่เคยรีวิวโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ realme กันเลยครับวันนี้เราจะลองมาดูเจ้าน้องเล็กของเขาอย่าง realme C สาม ตัวนี้ฮะเห็นเขาตัวเล็กๆและราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะสเปคเขาไม่ธรรมดาเลยนะครับเท่าที่ดูตรงนี้ฮะคุณผู้ชมจะพบว่าเขามีรอมอยู่ที่ สามสิบสองกิกะไบต์ฮะก็คือหน่วยความจำที่เอาไว้เก็บข้อมูลต่างๆของเรานั่นแหละครับแล้วก็แรมอยู่ที่สามกิกะไบต์ครับกล้องมีสามเลนส์นะคุณผู้ชมดูจากเจ้าตัวนี้ฮะกล้องสามเลนส์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างครับมีตัวหนึ่งเป็นกล้องหลักมีความ มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านเมกะพิกเซลครับในขณะที่กล้องอีกสองตัวเป็นกล้องสำหรับถ่ายภาพบุคคลเอาชนิดที่ว่าหน้าชัดหลังเบลอกันนั่นแหละแล้วก็การถ่าย macro หรือการถ่ายการถ่ายรูปการถ่ายวิดีโอในระยะใกล้ที่สามารถถ่ายได้ใกล้สุดอยู่ที่ สี่ เซนติเมตรครับเดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบกันดูเห็นเขาเป็นแบบนี้นะครับผมหน้าจอเขามีความกว้างถึง หกจุดห้า นิ้วกันเลยทีเดียวแต่ความละเอียดของเขาอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ครับสำหรับหน่วยประมวลผลของเขาก็จะเป็น จี เจ็ดสิบ Octa Core ฮะความเร็วสองกิกะเฮิรตซ์ซึ่งจริงๆถามว่ามันเอ้ยโอเคไหมในการใช้งานทั่วๆไปก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วๆไปฮะส่งไลน์เล่นเฟซเล่นเกมง่ายๆก็ใช้ได้แน่นอนครับที่สำคัญเจ้าตัวนี้ครับทำงานบน Android สิบ เลยเพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเป็น Android รุ่นเก่าไปจะมีปัญหาไหมตอนนี้ต้องบอกว่าปัญหาไม่ต้องกังวลเลยครับสำหรับเจ้า realme C สาม ตรงนี้ฮะและในส่วนอื่นๆครับส่วนที่เป็นไฮไลท์น่าสนใจมากๆของเขาอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้แม้ว่าจะราคาเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเนาะเขามีแบตเตอรี่ให้คุณผู้ชมถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ฮะเรียกว่าใช้กันแบบโอ้โห สะดวกสบายมากๆเลยฮะใช้งานทั้งวันก็เพียงพออย่างแน่นอนครับแล้วก็ในส่วนของสล็อตของการ์ดฮะสามารถจะใส่ได้ สองซิมการ์ดครับแล้วก็อีกหนึ่ง memory card ใส่เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะมีอยู่สามสล็อตฮะปลดล็อกอะไรด้วยลายนิ้วมือด้านหลังนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับสำหรับตัวนี้ฮะเราลองมาลองดูคร่าวๆกันในส่วนของตัวกล้องครับผมที่บอกว่าเฮ้ย กล้องหลังอ่ะสิบสองล้านพิกเซลชัดแค่ไหนนะเดี๋ยวลองลองมาดูกันครับผมนี่นี่คือในส่วนกล้องหลักนะฮะคุณผู้ชมครับและหากว่าเราถ่ายรูปคนเนาะเราเปลี่ยนเป็นรูปคนแบบเนี้ยมันก็สามารถจะทำในส่วนของการทำหน้าชัดหลังเบลอได้ครับและในส่วนของการถ่ายแบบ macro ครับเราจำเป็นจะต้องมาคลิกที่คำว่าเพิ่มเติมที่อยู่ตรงนี้เนาะคลิกคำว่าเพิ่มเติมครับแล้วเรามาเลือกในส่วนของ macro พิเศษครับมันจะทำให้เราสามารถถ่ายอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆแบบเนี้ยห่างแค่สี่เซนตัวนี้ฮะก็สามารถที่จะถ่ายออกมาได้ถ่ายมดถ่ายแมงอะไรออกมา ได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ไม่ต้องไปใช้การขยายฮะเพราะตัวของเขาเองสามารถจะถ่ายในระยะแบบใกล้ๆ สี่เซนติเมตรแบบนี้ได้ เพียงแต่ว่าขนาดของไฟล์วิดีโอครับอยู่ที่ สอง ล้านเมกะพิกเซลเท่านั้นฮะก็เพียงพอต่อการใช้งานเด่นในส่วนของกล้องหลังของเขาอย่างหนึ่งนะครับก็คือในกล้องหลักตัวนี้จะมีรูรับแสงกว้างอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ซึ่งก็เพียงพอมากๆเลยสำหรับการถ่ายรูปในจุดที่มีแสงน้อยครับในขณะที่หากว่าเรามาดูในส่วนของกล้องหน้าครับเราจะพบว่ากล้องหน้าของเจ้า C สาม ตัวนี้ฮะให้ความละเอียดของภาพอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซลครับผมในขณะที่รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมเพียงพอแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะถ่ายได้ทั้งวิดีโอ ถ่ายได้ทั้งรูปถ่ายฮะรูปคนครับผมนอกเหนือจากนี้ฮะยังสามารถจะใช้โหมด Time Lapse และโหมดพาโนรามาจากในส่วนของกล้องหน้าได้ด้วยครับก็ถือว่าเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือ ราคาประหยัดอีกตัวหนึ่งของ realme ครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้หากว่าสั่งซื้ออ่า ตามออนไลน์ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ราคาแบบนี้ไหมแต่ว่าความแตกต่างที่เราจะเจอการซื้อออนไลน์กับการซื้อตามช็อปนี้ก็คือในส่วนของการรับประกันครับเวลาเราซื้อโทรศัพท์มือถือตามช็อปเนี่ยมีปัญหาปุ๊บภายในเจ็ดวันเรามาทำเรื่องเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เลยครับในขณะที่การซื้อออนไลน์บางครั้งก็สร้างปัญหาในเรื่องนี้ให้กับเราไม่น้อยเหมือนกันครับ เรียกว่าเป็นโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดที่คุ้มค่ามากๆเลยครับทำงานบน Android สิบ ได้ใช้กล้องได้ขนาดนี้ไหมมาคงมาโคถ่ายรูปแบบหน้าชัดหลังเบลอได้เนี่ยผมว่าคุ้มมากๆฮะสำหรับใครที่มองหามือถือราคาประหยัดใช้งานได้ปกติและแบตอึดสุดๆที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ฮะ realme C สาม เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ